เราต้องเอาไป process ไหมคะ
ครับเอาไปโพลแล้วก็เอาไปหลอมแล้วก็ส่งที่ตู้เลยครับ
โพนี่ก็คือรถถังขยะข้างๆตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเอาไปหลอมเนี่ยเอาไปหลอมที่ไหนอะคะ
อ่า
นี่ฮัลโหล ตอน ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ยันเช้าอยู่ชั้นอะไรจะมีเงิน paycheck ขนาดนั้นนะ
<laughs>
ขนาดแบบ เออเนี่ย ยังคิดอยู่เลยว่าเนี่ย แม่งเอ้ยอยู่ยันเช้าอยู่ยันอะไรก็คือแบบแม่งกูเหม่อกิน paycheck ไหมเนี่ยกูจะโดนอะไรไหมอะไรเงี้ย
อืม
ว่าจะโดนมองประชาชนมองว่าเอ้ยมึงมากิน paycheck อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือ
ยืนสภาดิ
จริงๆแล้วคือแบบเนี่ยทั้งตัวเนี่ยมีหมื่นสาม
ยืนสภาไม่มองหรอก
เขาไม่มองหรอก
ไม่มีใครเห็น
จริงๆเขาไม่มองหรอก
คิดดูดิ
เพราะว่าเขาทำงานฟาร์มอ่ะ เขาได้เขาได้เยอะกว่าไงถ้าเขามานาฟาร์มจริงๆฮะ
อ่ะเขาฟาร์มกันรอบหนึ่งชั่วโมงครึ่งเขาได้ห้าพันกว่าสะพานยืนสภายืนมือชั่วโมงครึ่งได้เท่าไหร่อ่ะ
ใช่
พันแปด
นั่นแหละเขาไม่มองหรอกเพราะว่าเขาเขามีการทำนู่นนี่นั่นของเขาอยู่อะ
เออโลเอ็ด
เออไปเถอะ
แล้วแล้วคิวนี่เคลียร์จะเคลียร์ประมาณวันไหนอะ
ใจเย็นๆนะแหม
<laughs>
มามาปุ๊บ ไม่ยอมไม่ยอมตั้งแต่ต้นไง
คือเก็บตังค์อยู่เก็บตังค์เก็บตังค์มาสั่งของอยู่เนี่ย
อ๋อ ก็เหรอเนี่ย <coughs> ขอฟาร์มมีท ทองแดงยาวๆก่อนตอนนี้บอกว่าบอกลูกค้า ไอ้สองเจ้าที่กำลังติดอยู่บอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะครับขอสต็อกของก่อน
อ๋อ เออเอาเบอร์มาหน่อย
มีกันแล้วอยู่แล้วปะหรือไม่มีวะ
ไม่มีผมไม่มีผมไม่มี ไอไอล็อบมันมีผมไม่มี
แล้วจะโทรมาทำไม
กดผิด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 
ดื้อ
หรอ แหมมึงเห็นหมอเขาโพสต์ทวิตนี่มึงเอาใหญ่เลยนะ โพสต์ทวิตอยู่สองคนนะไม่รู้ใช่คนใดคนหนึ่งว่า
อืมหนึ่งในสองคนนั่นแหละ
สี่สี่หกแปด
เลขสวยจังวะ
เขาว่ามา สี่สี่หกแปด ใช่เบอร์นี้แหละ
เอ่อจำไอ้นี่ได้ไหมเอ ฟินิกอะ ที่ที่เป็นน้องที่เป็นน้องเนี่ยรู้ว่าเบอร์เบอร์อะไร
อ่า เบอร์อะไร
อ่า เก้าหกเก้า อะไรวะ
ใครไปแอร์ดรอปอ่ะ
เก้าหกหกเก้า
เก้าหกหกเก้าอุ้ยสวยสวย
อะไรนะ
เออ
มีใครไป airdrop ยัง
เออว่ะไม่ดูเอง
ตอนตอนนี้ก็มานะฟาร์มนู่นนะ
ยังเลยอะ
มาสองคันละ
เดี๋ยวไป
ขออนุญาตเหม่อแป๊บ
เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด
รอบชวนเขาคุยอะไรดีวะในบอ
พี่บูด้าคะเสร็จแล้วเราต้องเอาไป
ครับ
process ไหมคะ
ครับเอาไปโพลแล้วก็เอาไปหลอมแล้วก็ส่งที่ตู้เลยครับ
โพนี่ก็คือรถถังขยะข้างๆตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเอาไปหลอมเนี่ยเอาไปหลอมที่ไหนอะคะ
อ่า รถถังขยะ ที่เลยจากอู่ช่างไปอะครับ
ใกล้ๆหมู่ครับใกล้ๆหมู่เลยครับ
ใกล้ๆใกล้ๆโพหมูอะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อันนี้สภาเหมือนกันเหรอ
ใช่
เนี่ยสภาหมดเลยเนี่ยหนูเอ็น
โห
ระวังโดนลุม
อย่าทำอะไรผมนะ
เอ้ยจับถ่วงน้ำจับหนูเอ็นถ่วงน้ำ
ผมว่าไม่มีพิษไม่ภัยหรอกถามทุกคนในสภาได้
ไม่มีพิษมีภัยกับทุกคนยกเว้นล็อบ
เออ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
โอ้ไม่แน่หรอกไม่
เฮ้ย
เอ้
แน่หรอก
เฮ้ยไม่ต้อง
ย
ไม่
พูด
ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกเราก็
อ๋อ
ขนาดขนาดไม้ก็โดนมาแล้ว <laughs> ถ่ายรูปแบล็กเมย์
<laughs> ใช่ไหมล็อบ ทุกคนไม่มีพิษมีภัยกับคนอื่นยกเว้นล็อบ
ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ครับ เราออกจะเป็นเด็กน่ารักใจดีสดใสว่องแวว
อย่า อย่า
หน้ากระทืบ
อย่าให้ฉันเห็นละกันฉันก็ถ่ายรูปไว้หมดแหละแบล็กเมย์
ถ่ายรูปใครถ่ายรูปใคร
ถ่ายรูปหมอมิมี่
ไม่ต้องพูด
<laughs>
ชื่ออะไรล่ะครับ
อี
เชอรี่เหรอครับ อ่าระวังผู้ชายที่ชื่อว่าล็อบไว้นะครับผมแค่บอกเกริ่นก่อนนะครับชื่อล็อบเราครับ
แคสเปอร์ล็อบใช่ไหม
ไม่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 เราอย่าอ้างเองคนคนในเมืองนี้อาจจะชื่อล็อบหลายๆคนก็ได้
อ๋ออ่า
คุณหมิ่นประมาทไม่รู้นะ
เอ้ยไม่หมิ่นประมาทหรอกหน่วยงานด้วยกันเอง
ไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่เป็นไรไงหนูเอ็น หนู
ขอเปิดชาวติ้งแล้วกัน
หนูเอ็นไม่ได้พูดผมพูดได้
โอ้ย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 
ใช่ใช่ ขอขอเปิดชาวติ้งแล้วกัน
มีคนเดียวโว้ย
ใครใครใครที่เป็นใครที่เป็นหูดำก็คนนั้นแหละ
เออหูดำอ่ะตอนแรกหูชมพูจู่ๆหูดำเฉย
ฮะ ไม่ไม่ใช่แล้ว
อย่างนี้แหละมันธาตุแท้มันออกอ่ะ
เออ
อย่าไปเชื่อนะครับ คนใจดี
<laughs>
ทุกอย่างที่ผมพูดคือความจริง
โอ้ยทำพูด
น่ารักตะมุตะมิ
โอ้ยว่าไป ไหนหนูเอ็นไหนลองเกริ่นมาสักเรื่องสองเรื่องสิ
พาหลานสาวที่บอกว่าเป็นหลานสาวไปขับรถเล่นอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะพาไปขับรถเล่นหรืออะไร
เอ้ย
มันหลานไหม
เอ้ยเพื่อนเผากันว่ะ
นั่นก็หลาน
มันมีเรื่องอื่นอีกไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แจกข้าวสาวๆพนักอ่าประชาชนใหม่ที่เป็นผู้หญิง
โอ้ยอันนั้นเรื่องปกติ เห็นทุกวัน
แต่
ไม่มี
ข้าวหมดตู้ไม่มีแจกเพื่อนอ่ะ
แต่แต่ แต่แต่ที่พีกอะ คือไปหน้าโรงพยาบาลไง
ที่หน้าโรงพยาบาลนั่นประจำประจ
เออพีกไงพีกไงพีกตรงที่ว่า อ่าไปสนใจคนมีเจ้าของอะไรเงี้ย
ำแล้วก็ไปตัดเปล่าแล้วก็ไปตัดพ้อตรงหน้าโรงพยาบาลลงทวงทวิตอ่ะ
ตายมึงตาย
อย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปเชื่อนะครับ
เพราะว่าเขาไม่เอานู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ได้ตัดพ้ออะไรตรงไหนเลย
ให้มันรู้ว่าเธอไม่เอา
อาจจะแคปมาเหลือเกิน
ให้มันรู้ว่าเธอไม่สน
โอ้ไม่ได้มีคำพูดอะไรแบบนั้นออกมาเลย
ไม่ได้มีไงแต่แค่น้อยใจ
ให้มันรู้ว่า คนที่เธอเอาเป็นหัวหน้าเราเอง
<laughs>
โอ้ยไม่ใช่บอย
<laughs>
น่าสงสารเขานะครับ
อืมน่าสงสารจริงๆเลยนะ
สงสารจริงๆอะไรวะเนี่ย
สภาพเหมือนแบบ ถ้ามึงมีมีดมึงเอามาแทงกูเถอะ
ต้องบอกคุณ ต้องบอกคุณเชอรี่ไว้ว่าบอกว่าเอ่อคุยเรื่องงานได้อย่างเดียวนะครับอย่าคุยเรื่องอื่นนะครับถ้าล็อบจะพาไปไหนก็ระวัง
ไม่ใช่คนอย่างนั้นไม่ใช่คนอย่างนั้น
ผมเชื่อว่ามุกของล็อบคงทำอะไรเชอรี่ไม่ได้
มันมันทำมันทำได้อยู่แค่คนเดียวฮะ
คนที่เขาไม่เอาใช่ไหม
แต่ถ้าคุณเชอรี่เขาเขาเขามีคนของเขาอยู่แล้วก็สามารถที่จะคุยกับล็อบได้
ฮะ
และให้คน
อะไรอ่ะ
และให้คนของเขามากระทืบล็อบเอา
ถูกต้อง
ดี เฉียบ
ฮะ อะไรวะน่ะ
นี่ไงล็อบจะได้รู้ว่า
ตู่เป็นตากันไปใหญ่แล้ว
ว่าทุกคนรักล็อบ
โอ้ยเป็นตู่เป็นตะใหญ่แล้ว
โอ้ยร่างทองเมาเหลือเกิน
ความจริงก็คือความจริง
มันไม่มีความจริงในนั้นเลย
นายจะหนีความจริงไม่ได้นะ
เป็นไงคุณเชอรี่เขาเงียบไปเลยเห็นปะ
คิดว่าเขาคงไม่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีมากกว่าเขาเลยเงียบ
เขาเขาคงไม่สนใจพวกเรา
เฮ้ย อย่าเอาความจริงมาพูด
ฮะ
คะ
ไม่แต่ไม่คนข้อมูลในนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้ครับอันเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องนั้นเลยเนี่ยเป็นตู่เป็นตะกันทั้งนั้น
เชอรี่เชอรี่เชื่อผมไหมอะ
ที่ได้ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
เออ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรตามตามตามมาร์ทให้ครับเดี๋ยวโทรตามมาร์ทให้
แค่นั้นแค่นั้นก็พอแล้วครับ
มาร์ทเมโลเดี๋ยว
มาร์ทยังไม่มา เดี๋ยวมาร์ทมาเดี๋ยวโทรตามให้
ยังไม่มาใช่ไหม ไป
เอ่อ มันไป topic อื่นได้ไหมไม่ต้อง topic นี้ก็ได้
ล็อบล็อบ ล็อบฟังฟังฟังหนูเอ็นพูดนะแกจะไม่มีสิทธิ์พูด
เออไม่ใช่เรื่องจริงเลย
อ่ะเอาสภาพเก๋ไม่มีสิทธิ์ จะมาพูดนะที่นี้
แกจะไม่มีจุดยืนนะตรงเนี้ย
<laughs>
จะไม่มีจุดยืนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เคยเคยมีด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาโทษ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
เปลี่ยนเปลี่ยนโลดิเป็นล็อบปี้อ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เปลี่ยนโลไปเป็นอุกกวยอ่ะ
เฮ้ยน่าสน
ไม่มีใครทำอะไรแน่ นอกนอกจากเขาด่าว่ารำคาญอะ
จริง
ทำไมสภาต้องการแร่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
หรอ
เพื่อแพทต่อไปของสภา
ใช่
สภาจะได้ ทำอะไรได้โฟหน่อย
มันหั่นมันชิ้นมันจะหยาไปเอ้ยมันจะหนาไปไงก็เลยต้องต้องการแร่
เฮ้อ
โนเอ็น
อะไรวะอะไรวะนะ
เฮ้อปล่อยหัว
ไม่โนเอ็น
ขอยืมคำขอยืมคำหน่อยนะหัวจะปวด
โนเอ็นประกบหลังเดี๋ยวผมเข้าหน้า
ไม่ได้ดิ
อ่ะงั้นเดี๋ยว
ไปให้มันออกให้มันออกเวรก่อนดิให้มันออกเวร
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมล็อกมือเดี๋ยวผมล็อกมือเลย
ไม่ไม่ให้มันออกเวร
โอ้
ประชาชนทำร้ายสภาไม่ได้ให้ให้ออกเวรก่อน
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมทำร้ายเอง
เอาไม่ต้อง โอ้ยไม่เอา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละไม่เห็นไม่เห็น
เนาะ
ว่าไงมะม่วง
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วย
เพื่อนพี่ตายไปแล้ว
ฮะใครวะ
เจ๊คนเนี้ย
ใครอะ
เจ๊ไหนอะ
ไหนไหนอะ
เจ๊คนที่อยู่สภาเนี่ย
เจสี่
เจสี่
ฮะเบกกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เบกกี้
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
เออ
ใครอะ
เกิดอะไรขึ้น
ใครอะ
ไม่รู้สงสัยหิวข้าวจัด
อ่ะเบกกี้หิวข้าวแล้วล่วงไปแล้ว
ตายแล้วเรื่องแล้ว
นี่อยู่ตรงอยู่ตรงโพโพหินเนี่ย
ฮะ
อ่ะเบกกี้ล่วงอยู่ตรงโพหิน
เบกกี้เรื่องอยู่ตรงโพหิน
รู้ได้ไงอะ
มะม่วงโทรมาบอก
มะม่วงโทรมาบอก
อ๋อ
เออ
เป็นลมแหละทำงานหนักเป็นลม
เอาไง
อืมทำงานหนักเกินปกติไม่ค่อยทำ
ปกติไม่ค่อยทำ
งานหนัก
เออ
โอเครอหมอมาอุ้มไป
รอหมอมาอุ้มไป
ถ้าเป็นผู้หญิงของใจ
เออเออเออ
ของล็อบอะไปแล้ว
อะ
เออนั่นดี
หมดมา topic นี้ได้ไงวะ
เขาเป็นลมอะล็อบไปแล้วบอก
ใช่
ขึ้นขึ้นรถหมอ
เฮ้ยสภาครับ
ครับครับครับ
เลยอะ
ว่าไงครับ
ไอ้ทางไหนเขาเอาออกอะ
อ่าอยู่อยู่ด้านบนฮะ
ด้านบนตรงไหน
นิมมานฮะ นิมมานฮะไอแลนด์ม่วงอ่ะ
อ๋อไปข้างบนแทนใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออผมแนะนำว่า เอ่อไหว้สูงๆไว้นะฮะเพราะสาลายหนามากเลย
ครับผม
แล้วก็พยายามอย่าไปเก็บรถตรงนู้นนะเพราะมันไม่มีที่เบิก
อันนี้ก็ลองไปไปดำมาดู
เป็นไง
เป็นหน่วยกูอ่าเป็นอะไรวะ มูลนิธิ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ปอเต็กตึง
ร่วมกตัญญูอ่าปเต็กตึงอ่ะ
เก็บเก็บซากคนแล้ว
อือฮึ
ก็นั่นแหละก็ไปไปอยู่พักนึงอ่ะ กว่าจะเจออ่ะ
เบกกี้ไม่นะไม่น่าเลย เธอไม่น่าจาก
ไม่นะ
ไม่น่าจากเพื่อนๆไปเร็วเลย
ไม่นะ
รับรับรับไม่ต้องพูด
อะไรอ่ะ
ไปสนใจคนมีเจ้าของอะไม่ต้องพูด
ฮะ
<laughs>
อะไรอ่ะ วกกลับมาที่เรื่องนี้ได้ไง
วกไปเรื่อยแหละ ตอนนี้ร่างทองอยู่